สวัสดีครับท่านผู้ชมครับช่วงนี้มาอัปเดตนะครับ สวนหลังบ้านครับ ที่มีลูกแล้วกันแล้วกันเนาะอัปเดตเนี่ย ฮะนี่กล้วยครับ น่าจะครบปีแล้วครับ มันเริ่มออกดอกนะฮะ ออกดอกเสร็จก็ มาแล้วครับมีลูกแล้วครับ มันแย่งกันออกลูกจริงๆครับกล้วยครับนี่ฮะ นี่ก็ใช่ฮะ ให้ดูใกล้ๆฮะอันนี้ก็ใช่ฮะ แล้วก็เลาะมาเลี้ยวมาเลี้ยวมาฮะ อันนี้ก็ใช่ครับ โอ้ดูต้นครับบักเอฟครับ ดูต้นครับ ใหญ่ขนาดไหนดูครับ ดูมือผมจับนี่ฮะ ต้นใหญ่มาก ปึ๊บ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 โอ้ดู เอาเดี๋ยวเห็นใกล้ๆชัดๆเลยครับ อะไรจะใหญ่ปานนั่น นี่ฮะ มันใหญ่จริงครับ ต้นก็ใหญ่ฮะ ที่ออกลูกกันเนาะ ที่ออกลูกมันก็เริ่มออกนี่ฮะ มะละกอ <laughs> มะละกอฮะ ไม่รู้พันธุ์อะไรแล้วครับมันนี่เกิดเองครับ อ่าเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมสต็อปแล้วก็หาที่มันออกลูกแล้วกันเนาะ ส่วนหลังบ้านครับเนี่ย หลายคนคงกำลังเริ่มทำแล้วนะครับ ปลูกผักหลังบ้านอะไรเงี้ยแต่ผมทำประมาณปีกว่า มันก็เริ่มเห็นผลแล้วครับ เริ่มเห็นผล นี่ฮะมะละกอครับอันนี้ก็ใหญ่นะต้นน้อยๆมันแทรกอยู่ใกล้ต้น นี่ฮะ อันนี้ให้เห็นนะ โอ้โหเนี่ยฮะ ต้นไม่ต้นต้นเนี่ยประมาณนี้ครับ ผมจับได้ไม่ไม่ใหญ่นะแต่มันมีลูกครับ แล้วก็ฝรั่งครับฝรั่งต้องหาอะไรห่อแล้วกันเนี่ย นี่ ไม่ใช่มันจะอันนี้แล้วหรอ แล้วก็ชมพู่กำลังออกดอกครับ นี่ รอเลยนะ เดี๋ยวรอดูฮะ ผมไม่ได้เอาไม้กันสั่นมานะท่านผู้ชมครับ แล้วก็ ลูกยอกำลังออกดอกโอ้มีลูกแล้วครับ ลูกยอครับอืมลูกยอ ลูกยอปลูกประมาณปี ประมาณน่าจะต้องเกือบปีเหมือนกันนะมีลูกแล้วครับ แล้วก็ โห รกจริงครับ ให้ดูว่ามันมีลูกเอาที่มีลูกแล้วกันเนาะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ฮะ แล้วก็ต้นกล้วยนั้นกำลังกำลังกำลังออกออกนี่ฮะ นี่ฮะ ทางกำลังลูก กำลังพุ่งครับแล้วก็ ดอกครับเป็นดอกครับนี่ฮะ แล้วก็มีลูก แล้วก็มะเขือครับ รกๆอย่างเงี้ยมีของกินเยอะเลยฮะเนี่ย โอ้โห ทำไมลูกใหญ่จังเลยอ่ะ ลูกใหญ่มากครับ โอ้ลูกนี้ยังไม่หมดครับเนี่ย มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยกินได้ เดี๋ยวผมจะจะปิดหน้าจอเดี๋ยวหาผลไม้ก่อนเนาะ อืมนี่ครับ นี่ครับ อันนี้ก็ใช่ครับ แล้วมาฝั่งนี้ก็ใช่ด้วย ก็รกเหมือนกันนะ มาอัปเดตให้ดูช่วงนี้กำลัง สวนหลังบ้านครับ อันนี้ก็เริ่มอันนี้ก็ออกเริ่มออกแล้วนะฮะ กล้วยกล้วยครับ นี่ครับ เห็นไหม นี่ครับมันก็เริ่มออกแล้ว แล้วก็มีคลองเลี้ยงปลาครับ น้ำ สูบน้ำบาดาลครับ เขียวชอุ่มด้วยหญ้าครับ และแล้วนี่ไงครับผัก ครับ ปลูกผักครับ ปลูกปลูกผัก ผักผมจะเป็น อันนี้ผักผักที่อะไรต่างประเทศอะ แรดอะไรแรดคิดแรดอะไรนะที่มี เนี่ยกำลังนี่นะครับ ที่มีลูกก็มีมีมีหัวอยู่ใต้ ตรงใต้ครับ แล้วฝั่งนี้ก็จะเป็น ตัวอะไรครับ หลายคนจะรู้ครับ นี่ก็จะเป็น ต้นแครอทนะฮะหลายสีครับ ปลูกไว้อยู่ครับเนี่ย พาเยี่ยมชมครับ หน้าต่างคู สาคูฝรั่งครับเริ่ม ผมปล่อยให้รกเลยครับ เดี๋ยวจะพา เยี่ยมชมช้าๆแล้วกันเนาะ ผมกระถางน้ำ ดูดอกไม้กัน ชมดอกไม้ นี่ เลาะมาครับ ฝั่งฝั่งนั้นนี่ก็จะเป็น ที่หมักปุ๋ยครับปุ๋ยหมักครับ มันจะเป็นหรือยังครับเดี๋ยวเปิดให้ดูครับนี่ครับ เริ่มเป็น ให้มันต้นหญ้าต้นอะไรตายก่อนแล้วค่อยเอาไปใส่ครับ นี่เรามาได้ครับอุ้ย เสียงอะไร ถ่ายคลิป
ไอ้อันนี้ต้นอะไรนะที่ปลูกตรงเนี้ย
ไหนเนี่ย
ที่ครับ
ผักชีครับ
อ๋ออ๋อผักชี ธรรมดาใช่ไหม
ผักชี
เออมันขึ้นได้สวยเหมือนกันนี่
ผักชีผักชีผักหอมครับผักชีหอมอ่ะ
ครับ เออมันก็สวย
ขึ้นแบบ
แล้วนี่เราต้องแยกไปปลูกไปหรือว่าให้มันโตตรงนี้เลย
ไม่ก็ปล่อยให้มันโตเลยครับ ผักชี ฝั่งนี้ก็จะเป็นเพาะกล้าครับ อันนี้เอามาจากพี่โอนฮะ สิบบาท ตัวเนี้ยเอามาจากพี่โอนครับต้นละสิบบาทมันก็ตายมั่งครับตายไปเยอะเหมือนกัน ที่เหลือก็รอดครับ ส่วนตัวนี้ว่าจะลงไปที่โคกหนองนาสีคอครับประมาณปลายปลายเดือนพฤษภาครับให้มีให้มีผลก่อน ส่วนนี้ไม้แดงครับที่ปลูกเองครับ ก็จะมีแคขาว ส่วนฝั่งนั้นนี้ก็จะเป็น แคสีแดงครับ แล้วก็ เอาอันนี้ไม่ใช่เพาะเองนะไปเอาเอากล้าจากใต้ต้นครับ มาเพาะ นี่ฮะ ส่วนฝั่งด้านนี้ อ่าช้าๆนะนี่ครับ อันนี้ก็ไปเอากล้า ไม่รู้มันจะรอดหรือเปล่าแต่ที่รอดรอดคือต้นสักครับ กล้าจากใต้ต้นต้นใหญ่ครับ บางตัวเริ่มแตกยอดแล้วแต่บางตัวก็ตาย ส่วนวันนี้ก็ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น ลูกไม้แดงครับที่เพาะเสร็จแล้วก็ดึงดึงรากออกมาครับมันไม่ไม่งอกสวยเลยครับ มันไม่ได้ดังใจฮะ อ่ะให้ เลาะมาฝั่งนี้เลยฮะอันนี้พริก เขือแล้วมันพริกเขือหรือเปล่าลองดูฮะนี่มันมันงอกเดี๋ยวผมจะเอาใส่ให้มันสูงก่อน ส่วนนี้ก็จะเป็น เป็น ไม้ เป็นเป็นไม้กินมันก็เริ่มโตแล้วเนี่ยครับเนี่ย มันกำลังเลื่อนออกตัวนี้ฮะ เนี่ยตัวนี้ สีแดง กินใบนี้สีอันนี้สีเหลืองฮะ ผมถอนไป รู้ว่าผมเนี่ย มันมีสีเหลืองแล้วก็ มีหลายสีนะ ต้องติดตามฮะเดี๋ยวมันโตก่อน ส่วน ที่ผมเพิ่งเอามาเมื่อวานเนี่ย ที่ได้จากที่ผมโพสต์นะนี่ครับ ไม้ฉบกครับ ผมแช่น้ำคืนหนึ่งแล้วก็ บ่มให้มัน ให้มันงอกมันจะงอกหรือเปล่าครับต้องติดตามครับ ถ้ามันงอกผมก็ได้ประมาณเกือบห้าสิบกว่าต้น จะบก ขอบคุณที่ตามชมครับจากช่อง ที่ โดนขโมยเพิ่งได้กลับมาก็เลยเอามาลงครับ ขอบคุณที่ตามชมครับติดตามกันได้กับช่องนี้เลยนะครับ